สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Call Me Ploy Channel นะคะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมาทำคลิป 10 Facts about me นะคะพลอยจะบอกว่าวันนี้นะพลอยแอบมาถ่ายหลังห้องไว้ทุกคนก็ไม่ได้มีใครถาม ก็ไม่มีใครอยากรู้แต่ก็ จะบอกนะคะ หลังจากที่พลอยไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะ วันนี้พลอยก็เลยจะเอาคลิปนี้นะคะ มาลงนะคะ จากที่แบบเราไม่ได้ลงนานเนาะก็ ไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกนะคะพลอยชื่อศิริรัตน์พรหมหมื่นนะคะ ชื่อเล่นชื่อพลอย ที่สองนะคะ วันเดือนปีเกิดใช่ไหมพลอยเกิดวันที่ 10 พฤศจิกายน 2544 นะคะ ตอนนี้นะคะ อายุ 19 ปี จะ 20 แล้ว โอ้ my god จะ 20 แล้ว แต่สมองยัง มองหน้าก็รู้ใจนะคะทุกคนอ่ะ ข้อที่ 3 นะคะ พี่น้องนะคะพลอยมีพี่ชายหนึ่งคนนะคะพลอยเป็นลูกคนที่2ข้อที่ 4 นะคะพลอยเป็นคนที่ไหนพลอยเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ ข้อที่ 5 อันนี้คือแบบสุดยอดมากทุกคน คือพลอยเคยถามแม่ตั้งแต่เด็กใช่ไหมว่าพลอยกรุ๊ปอะไร คือเพื่อนทุกคนเขารู้กรุ๊ปกันหมดแล้วเว้ยแล้วพอพลอยมาเรียน พอเข้ามาหาลัยใช่ไหมคือแบบ เขาให้กรอกกรุ๊ปเลือดเข้าระบบอะไรเงี้ย แล้วคือพลอยไม่รู้กรุ๊ปเลือด แล้วก็คืออาจารย์ถามว่าทำไมถึงไม่รู้อะไรเงี้ยก็เคยถามแม่แล้วแต่แม่บอกว่าไม่ได้ตรวจแต่เด็กก็คือก็ต้องไปตรวจใช่ไหมและความที่อีนี่นะคะ ก็คือโตอย่างขนาดนี้แล้วค่ะแต่ก็ยังกลัวเข็มอยู่เหมือนเดิมก็ยังกลัวเข็มแต่ก็ต้องไปตรวจก็เลยไปตรวจพลอยเลยอยากจะบอกว่าพลอยนะคะเป็นเลือดกรุ๊ป A นะคะทุกคนพลอยอยากจะบอกนะคะพลอยภูมิใจมากพลอยมีกรุ๊ปเลือดเป็นของตัวเองแล้วนะคะพลอยได้ทราบแล้วนะคะว่าพลอยเป็นมีเลือดกรุ๊ป A พลอยมีเลือดกรุ๊ป A ทุกคน ข้อที่ 6 นะคะฉายา มาที่นี่ยังไม่มีนะหรือมีแล้วก็ไม่รู้แต่คือถ้าเป็นตอนมัธยมก็ อาจารย์จะเรียกว่า อะไรนะ เขาชอบเรียกว่าอะไรนะอ๋อชอบเรียกว่าบอวิวนะคะทุกคนเพราะมัน <laughs> เพราะพอตัวใหญ่ใช่ไหมพอมันตัวใหญ่ปุ๊บเขาแบบถ้าจะแบบเบาหวานอะไรเงี้ยเขาก็แบบชิลแล้วชินแล้วเขาก็เลยบอกว่าไอ้เบาวิวไปไหนมาบางทีก็เจ๊เจ๊พลอยเจ๊พลอยอะไรอย่างเงี้ยส่วนเพื่อนในกลุ่มนะคะมันจะชอบเรียกพลอยว่า อีช้าง ฟังนี้นะคะว่าอีช้างดูมันเรียกพลอยซิ อีช้างอย่างเงี้ยก็คือถ้ามันเข้ามาดูมันก็จะรู้นะว่าใครเป็นคนเรียกว่าอีช้างนะคะแต่ก็สนุกดีทุกคน เป็นศัพท์ที่เรียกแบบว่า มองหน้าเรียกกันแล้วก็คือก็รู้แล้วว่าหมายถึงใคร ส่วนข้อ 7 นิสัยใช่ไหม มีถ้าบอกก็ต้องแบบ หาว่าโอยตัวเองใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาดีๆก็ ถ้ามองจริงๆนะก็ ปกติก็คือเป็นคนแบบหน้านิ่งอ่ะถ้าแบบไม่รู้จักใครก็คือจะหน้านิ่งเข้าใจปะแต่คือเอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือเล่นได้ทักได้แต่คือปกติเป็นคนแบบคนหน้านิ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีก็แบบเป็นคนใจร้อนขี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยแต่ดีก็มีนะก็ไม่อยากพูดก็พูดเลยก็หาว่าโอยตัวเองนะ แต่พลอยจะให้ไปฟัง เพื่อนนะคะคนหนึ่งก็ เอาจริงพลอยก็มีเพื่อนหลายคนแหละแต่ว่ามันยอมอัดแค่คนเดียวเนาะคนนี้ก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ เกือบ7 เดือนแล้วสนิทไหมก็ไม่รู้ก็สนิทแหละน่าจะสนิทพอตัวแหละก็เดี๋ยวไปฟังมันเลยว่า มันคิดว่าพลอยเป็นคนนิสัยยังไงนะคะทุกคน
พลอยเป็นคนยังไงอะ
ก็ ตอนแรกไม่กล้าคุยด้วยใช่ไหมเพราะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงคนอื่นจะชอบว่านางว่าหน้าไม่รับแขกแต่ตอนเขาเจอตอนแรกใช่ไหมก็คือนางยิ้มมาเลยจ้านิสัยเหมือนแม่ขี้บ่นนิดๆแต่รวมๆก็ดีบ้าดี
อ่ะโอเคหลังจากดูเสร็จแล้วใช่ไหมก็คือ ก็โอเคโยก็โอเครับได้โอเครับได้แต่คือตอนนั้นที่เพื่อนอัดอ่ะพลอยไม่ได้อยู่ในห้องนะไปก็คือตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วก็ออกไปอยู่ข้างนอกก็คือให้เพื่อนอัด ต่อไปข้อที่8นะคะเรียนที่ไหนพลอยเรียนอยู่ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เรียนเป็นสาขาพลอยเรียนเป็นหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยนะคะ ข้อ10นะคะทำไมถึงอยากทำช่อง YouTube ก็คือพลอยตั้งเป้าไม่เชิงว่าตั้งเป้าดิคืออยู่ดีๆมันก็ คิดขึ้นมาว่าอยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนี่ยคือตอนนั้นประมาณม.4 หรือม.5 นี่แหละถ้าจำไม่ผิดแต่คือช่วงนั้นอะคือมันยังแบบไม่มีเวลาได้ทำไงแล้วหลังจากนั้นมาก็คือ ช่วงปิดเทอมม.6 อะคือแบบมันว่างจัดอะว่างจัดเลยอะก็คือแบบไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมก็เลยอัดคลิปนี้แบบเดี๋ยวอีก
Wow.
คลิปนี้นะคะก็คือเป็นคลิปแรกของช่องนะคะพอลงวันที่3เมษายนนะคะ2020เองนะคะทุกคนเมื่อปีที่แล้ว ก็เป็นคลิปแรกเลยที่ลงก็คือจะบอกว่าเพลงเนี้ยฝึกเต้นนานมากก็คือ <laughs> เห็นแล้วแบบขำตัวเองนะถ้าใครอยากดูก็แบบอย่าขำนะคะมันเป็นคลิปแรกเนาะทุกคนก็แบบมีผิดพลาดกันได้บ้าง อะไรนะ <laughs> ย้อนกลับไปใช่ไหมก็คือทำไมถึงอยากทำก็อย่างที่บอกคือมันว่างจัดมันว่างจัดมันไม่รู้จะทำอะไรเห็นแบบช่วงนั้นแบบเขาทำช่วงอะไรก็แบบก็อยากลองดูท้าทายอะไรก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรแต่ว่า ตอนนี้ก็ว่าง มันว่างจัดไหมวะ มันไม่ว่างนะแต่คือพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกว่างตลอดเวลาเข้าใจปะคือตามจริงมันก็ไม่ว่างหรอกแต่ว่าอยากทำให้ตัวเองรู้สึกว่างอยู่ตลอดเวลาแต่ก็เนี่ยอยากจะทำก็คือคลิปนี้ก็คือถ้าแบบผลตอบรับมา ถ้าผลตอบรับมาดีก็อยากทำคลิปต่อไปแต่ซะส่วนใหญ่พอยังไม่ได้ไปดูดีๆว่าจะทำอะไรต่อไปแต่ถ้ามีคนแบบทำลองทำแบบรีวิวชีวิตกันมันอยู่ซิว่าอยู่เป็นยังไงว่าอยากทำ vlog 1วันหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรการเรียนหรือว่าเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มีสาระเรื่องไม่มีสาระนี่คือแบบดีมากแล้วคนแบบยิ่งเรื่องฝอยแบบพูดให้พูดเลยคือดีอ่ะพูดได้สำหรับแต่ไม่จนแบบ พูดจนแบบ เพื่อนไม่คุยด้วยอ่ะ <laughs> พูดเยอะขนาดแบบเพื่อนไม่คุยด้วยไม่สนใจสุดท้ายก็แบบนั่งรอให้คนเดียวแล้วเพื่อนก็มาโอบ ไม่ดีเลยตอนนี้ ก็คืออยากทำช่องเป็นของตัวเองอยากแบบลองทำอะไรใหม่ๆอยากลองท้าทายตัวเองดูว่า จะทำได้หรือไม่ได้อะไรยังไงก็อยากจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะก็คือ ใครอยากคอมเมนต์อะไรนะคะ คือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะพลอยพร้อมที่จะ น้อมรับทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อยากให้พลอยทำอะไร อยากให้พลอยปรับปรุงตรงไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ สำหรับคลิปอยากให้พลอยทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ยุงจะกัดนะคะ ทุกคนจะเป็นไข้เลือดออกเลยนะคะ เพราะว่าแอบมาถ่ายหลังห้องนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย